ใครกำลังมองหาร้านตัดแว่นดีๆสักร้าน ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ ร้านแว่นตาไดมอนด์อายอยู่ตรงย่านช้างเผือกนี่เอง วันนี้น้องอยากตัดแว่นใหม่เลยพาน้องมาตัดแว่นที่ร้านนี้ บรรยากาศภายในร้านดีมากๆ มีความ luxury และมีแว่นตาให้เลือกหลายแบบเลย ทุกคนในร้านก็ friendly เป็นกันเองสุดๆ อันดับแรกเขาจะซักประวัติลูกค้าก่อน หลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการวัดสายตาเพื่อตัดแว่น เช็คค่าสายตาเบื้องต้นด้วยเครื่อง autorefractometer เครื่องมือที่นี่ทันสมัยมากครับ มั่นใจได้เลยเพราะร้านนี้ คุณหมอมีใบประกอบวิชาชีพหรือเรียกว่าทัศนมาตรนั่นเอง และช่างแว่นเขาก็มากประสบการณ์ รับรองว่าเราจะได้แว่นที่ได้มาตรฐานไว้ใส่ในชีวิตประจำวันแน่นอนครับ ส่วนใครที่มารอเขามีเก้าอี้นวดไฟฟ้าให้นั่งรอฟินๆด้วย หลังจากเช็คค่าสายตาแบบละเอียดเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกกรอบแว่น ซึ่งกรอบที่ร้านเขามีให้เลือกเยอะมากๆ ร้านนี้เขามีทั้งกรอบแว่นธรรมดาและกรอบแว่นแบรนด์เนม ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เฟนดิแว่นกันแดดก็มีนะทุกคน หรือจะเป็นกุชชี่เวอร์ซาเช่ที่นี่ก็มีหมดครับ ของเวอร์ซาเช่สามารถเปลี่ยนเลนส์แบบนี้ได้ด้วยเจ๋งมากๆ น้องบอกว่าอยากได้โคตรชอบเลย ถ้าเลือกไม่ได้เขาก็จะช่วยกันเลือกกรอบแว่นให้เราคือพี่ที่นี่ใจดีสุดๆ เลือกเสร็จแล้วเขาจะให้ fitting กรอบแว่นกับจุด PD หลังจากนั้นเขาก็แนะนำเลนส์ที่เหมาะสมกับตำแหน่งสายตาครับ ต้องบอกว่าเลนส์ที่นี่มีให้เลือกเยอะ ในส่วนของวันนี้เราเลือกเป็นเลนส์ Blue Auto นะครับ แล้วก็ที่นี่เขามีบริการหลังการขาย ไม่ต้องกลัวเลยว่าตัดแว่นไปแล้วจะใส่ไม่ได้ มีบริการล้างแว่นและเปลี่ยนแป้นจมูกฟรีด้วย มีของที่ให้มาตอนรับแว่นคือคุ้มสุดๆ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับแว่นและสายตาคือครบมาก ร้านแว่นตาไดมอนด์อายจะอยู่ตรงข้ามกับสนามกอล์ฟลานนาเลย บริการดีมีมาตรฐานต้องร้านแว่นตาไดมอนด์อายนะครับ